สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้จะพา ท่านผู้ชมมา เก็บข้าวนะครับ ตอนนี้เอาข้าวลงมานะครับ เอาลงแช่น้ำแต่เมื่อวานครับ วันนี้เพิ่งเอาขึ้นมา เดี๋ยวรอให้น้ำมันเด็ดก่อน นะครับ ให้น้ำมันออกจากกระสอบก่อน แล้วเราก็จะเอาไปเก็บนะครับ จะเอาไปหว่านนา อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ฝั่งตรงข้ามนี่แหละ ฝั่งตรงข้ามโพนนี่แหละนะครับ ก็ เหลือที่เดียวแล้วครับท่านผู้ชม เหลือที่เดียวแล้ว เดี๋ยวให้ดูนาข้างบ้านอีกครั้งนะครับ เนี่ยผลประกอบการนะครับ <laughs> ผลประกอบการ อ๋อผล มันก็งอกดีอยู่นะครับ อ้าวก็ถือว่างอกดีอยู่เนี่ย เป็นเขียวๆอุยๆขึ้นมานะครับ ถ้าฝนไม่เทลงมาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่นะ โอ้ น่าจะเกิดทุกที่อ่ะ ทุกอนูนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงที่เราดูดน้ำ นะ นี่คือที่ที่ เราสูบน้ำเห็นเป็นสีชมพูอ่ะไม่ใช่อะไรนะครับ นี่คือยาฆ่าหอยนะครับ นู่นครับดูไกลๆจะเห็นเขียวๆนะครับ เขียวๆนี่คืองอกหมดแล้วนะครับ ถ้ามีแดดอีกสัก 2-3 วันน่าจะยาวกว่านี้นะครับ ข้าวสังเคราะห์แสงได้มันก็จะโตเร็วนะครับ อัตราการงอกดีนะครับ อัตราการงอกดี ไอเอ็มร้อยมาทำอะไร มาอย่างเอ็มร้อย มันกลัวไฟนะครับ มันมีไฟแฟลชนะครับ งอกดีอยู่เด้อท่านผู้ชม ตรงนี้ทีแรกมันแห้งนะ คิดว่ามันจะไม่ขึ้นนะครับ ผมหว่านข้างบนด้วยนะ เม็ดข้าวตากแดดเลยนะครับ แต่ก็งอกอยู่นะครับ ก็ขึ้นอยู่ ก็โชคดีนะครับ ดูหุ่นไล่กา ไล่นก นกมันไม่กลัวหรอกครับ ดูแล้ว มันกลัวลูกบอลมากกว่า ก็เหลือแค่ที่เดียวนะครับ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ้าทำ ตรงนั้นได้อีกก็ โอเค ได้ทุกจุดนะครับ ได้ทุกผืนนะครับ 11 ไร่ครึ่ง ดูสิ ดูนก ดูนก ดูนกนะครับ นี่มันยังน้อยนะครับ ตอนเช้าจะเยอะกว่านี้นะครับ บินว่อนเลยแหละครับ คือมันไม่มีที่อื่นหว่าน เดี๋ยวคอยดูนะฝั่งนู้นนะ หว่านวันเสาร์นี่นะ น่าจะลุมเลยแหละ น่าจะโดนลุมเลย ผมว่าจะหว่านข้างล่างเลยแหละ ไม่หว่านข้างบนอย่างนี้แล้วนะครับ หม่าข้าวไว้ 2 คืน ยังไงมันก็ต้องงอกยาวนะครับ แล้วก็ หว่านให้เขาไอ้นี่เลยดีกว่า หว่านปั่นเลย เฮ้ย เอ็มร้อยทำอะไรนะ ควัดดินทำอะไรวะ โอ้ <laughs> อ้าว ก็มีแรงใจแล้วนะครับ ได้เจออย่างนี้ก็หายเหนื่อยนะครับ ได้เห็นอย่างนี้ก็หายเหนื่อย คืออัตราการงอกเยอะครับ น่าจะได้ซ่อมน้อยนะครับ สู้ๆ เด้อ ชาวเกษตรกร สู้เขาครับ พี่น้อง คันบ่สู้ถ้าเฮาบ่ได้เด้ครับ ถ้าเฮาเกิดมาเพื่อเป็นชาวเกษตรนะครับ อย่าไปยอมมัน ยากกว่านี้ก็เฮ็ดมาแล้วนะครับ อ่ะ ไปแล้วครับ